Art Box กล่องนี้มีอะไร Art Box กล่องนี้มีอะไรมาแล้วครับน้องๆหลายคนบอกว่ามาเจอพี่อาร์มแบบนี้ปั๊บอยากรู้แล้วครับว่าอะไรอยู่ในกล่องใจเย็นๆก่อนครับอยากเก่งศิลปะต้องไปทีละขั้นตอนก่อนอื่นต้องช่วยพี่อาร์มคิดกันก่อนครับ รู้ไหมอะไรเอ่ย ได้เวลามาสนุกกันกับการคิดนะครับเพราะทุกการจินตนาการนั้นทำให้เราเก่งศิลปะขึ้นได้จริงๆครับมากันที่โจทย์ของเรากันก่อนเลยครับ วันนี้เลขสี่ เลขสี่จะกลายเป็นรูปอะไรได้บ้างนะ เริ่มกันที่รูปแรกของเราครับ มีครีบแบบนี้โอ้ยดูน่ากลัวด้วยถึงแม้จะยิ้มก็ตามเห็นแล้วรู้ไหมอะไรเอ่ย ฉลามถูกต้องแล้วครับหนีหนีหนีก่อนดีกว่า มากันที่รูปที่สองครับ ดูดูไปแล้วก็คุ้นเหมือนกันยิ่งถ้าเป็นช่วงหน้าฝนหรือช่วงฝนตกแล้วก็โอ้โหต้องใช้เลยครับรู้ไหมอะไรเอ่ย ร่ม ถูกต้องแล้วครับร่ม มากันที่ภาพสุดท้ายที่จะมาช่วยพี่อาร์มคิดกันแล้วในวันนี้โอ้โห เห็นแล้วเนี่ยอยากลงไปเล่นเลยใช่ไหมล่ะครับเจ้าสิ่งนี้ลอยตุ๊บปองตุ๊บปองในน้ำด้วย รู้ไหมอะไรเอ่ย เรือใบ เก่งมากเลยครับ ฉลาม ร่ม เรือใบ ใครตอบถูกบอกเลยว่าเก่งจริงๆส่วนใครที่ตอบผิดบ้างก็ไม่เป็นไรนะครับไว้มาสนุกกันต่อในคราวหน้า กล่องนี้มีอะไร และตอนนี้ได้เวลามาสนุกกันต่อนะครับกับโจทย์ของเรากันแล้วแหละครับแล้วมาดูกันว่าวันนี้น้องๆจะเก่งศิลปะขึ้นได้อย่างไรจากสิ่งที่อยู่ในกล่องนี้ครับพร้อมแล้วก็เปิดกล่องกันเลยครับทะดานครับทะดานว้าวน้องๆครับดูดูไปแล้วก็เป็นลักษณะของลูกเต๋าครับเป็นลูกเต๋าที่มีหกด้านด้วยกันสีสันแตกต่างแล้วก็มีลวดลายที่แตกต่างกันด้วยครับน้องๆครับลายเส้นที่แตกต่างกันแบบนี้มีทั้งลายแบบขดหอยมีทั้งลายหยักครับมีทั้งเส้นโค้งยึกยือมีเส้นเหมือนกับสปริงเส้นโค้งเส้นตรงเห็นลูกเต๋าแบบนี้แล้วพี่อาร์มว่าวันนี้เรามาสนุกกับเกมกันดีกว่าครับแต่เป็นเกมการออกแบบทรงผมครับคงจะดีนะครับถ้ามีใครสักคนผ่านมาทางนี้พอดีพอดีเลย
สวัสดีครับพี่อาร์ม
โอ้โหพอดีจริงๆเลย
สวัสดีครับ ผมพร้อมครับ
โอ้โห ถ้าอย่างนั้นวันนี้พี่หมูจะมาช่วยพี่อาร์มสนุกกับเกมและออกแบบทรงผมกันนะ
อ๋อ ได้ครับ
ถ้าพร้อมแล้วก็กระดาษมาเลยครับ
มาแล้วครับผมเตรียมมาให้เลยครับ
วันนี้เนี่ยนะครับพี่อาร์มก็จะวาดภาพพี่หมูอ่าแล้วเดี๋ยวพี่หมูต้องช่วยพี่อาร์มทอยลูกเต๋าออกมาก่อนอื่นวาดหน้าตาพี่หมูกันก่อนดีไหมครับ
ได้ครับ
มาเลยมาเลยครับวาดหน้าตาพี่หมูขึ้นมา วาดดวงตาขึ้นมาก่อนครับเติมแว่นด้วย มีจมูกแล้วก็มีปาก แล้วก็ หล่อๆแบบนี้นี่มีคอ ใส่เสื้อผ้าซะหน่อย เอามือกอดอกกันแบบนี้ดีไหมครับ
กอดอกใช่ไหมครับ
กอดอกครับกอดอกอ่าเอาละครับมีแก้มเล็กน้อยแบบนี้อือหือหูหูหู
ได้ครับ อ่า หูใหญ่ๆเลยครับ
โอ้ โหได้เลยครับ
ลักษณะเด่นของผมครับ
นี่เลยหูใหญ่ๆแบบนี้ แต่ทรงผมนี่สิครับ อ่ะ ออกแบบกันหน่อยเนาะ
ใช่ครับ
อ้าว
ถ้างั้นเดี๋ยวผมจะทอยลูกเต๋าให้พี่อาร์มนะครับ
ครับ
ถ้าออกมาเป็นลายเส้นไหนพี่อาร์มก็วาดลายเส้นนั้นเป็นทรงผมของผมไปเลยพร้อมนะครับหนึ่งสอง
โอ้โห
เป็นเส้น โค้งๆยึกยือกับเส้นตรงครับ
อ้าวงั้นเส้นตรงก่อนเลยครับ
ครับผม
เส้นตรงตรงๆขึ้นไปแบบนี้กับเส้นไหนครับพี่หมูครับ
เส้นนี้เลยครับ
ยึกยือเหรอครับ
ยึกยือยึกยือแบบ โค้งๆหน่อยนะครับยังไม่ถึงกับซิกแซก
อื มได้เลยครับ
ว้าว
เอาละครับต่อมาเลยครับพี่หมูครับ
แฟนตาซีแน่ๆครับตอนนี้ไปแล้วครับ
ครับ โอ
อ่าได้เส้นใหม่ครับน้องๆเป็นเส้นซิกแซกกับเส้นโค้งครับ
้ เส้นซิกแซกกับเส้นโค้งเส้นซิกแซกก็อีกฝั่งก็แล้วกันครับ
โอ้ยสีชมพูเลยใช่ไหมครับ
กับเส้นโค้ง
เป็นโค้งเหมือนครึ่งวงกลมครับ
ต่อเลยครับพี่หมู
ไปครับ โอ้โห
โอ้โห
เอกฉันท์ครับเส้นก้นขดหอย
เส้นก้นขดหอยโอ้โหยากเหมือนกันนะครับเนี่ย
มันจะยังเป็นทรงผมใช่ไหมครับ
มาแล้วครับก้นขดหอยนี่สองเส้นเลยใช่ไหมครับงั้นพี่อาร์มเติมให้เลยครับเป็นสองสี
ครับสองเส้นเลยครับ
ว้าวต่อมาครั้บ
โอ ไปแล้วครับ อ่าเป็นเส้นเหมือนสปริงกับเส้นตรงครับ
เส้นสปริงกับเส้นตรงโอ้โห ดูถ้าวันนี้พี่หมูกลับบ้านไปเนี่ยคงต้อง ทำผมกันยกใหญ่เลยนะครับเนี่ย
ผมเชื่อว่าสระผมยากมาก กว่าจะเสร็จนะครับ
<laughs> กับเส้นตรงเหรอครับ
ครับผม
ได้เลยครับพี่หมูต่อมาครับ
ไปต่อครับ อ่าเส้นโค้งกับเส้นตรงครับ
ว้าโค้งไปไหนดีแล้วครับเนี่ย
อ๋อ
กับเส้นอะไรครับ
เส้นตรงเลยครับ
เส้นตรงอีกแล้วเส้นตรงพี่หมูชอบมีผมปิดลงมาด้านหน้าไหมครับ
อ๋อแนวหน้าม้าใช่ไหมครับ
แนวหน้ามาไหมฮะ
จัดมาเลยครับ
โอ้โห
ขอเพิ่มอีกเส้นได้ไหมครับ
ยังไงฮะ
เส้นตรงด้วยเหรอครับให้มันดู
เติมได้ครับ
ใช่ครับ
ต่อมาครับ
เส้นก้นขดหอยกับเส้นโค้งครับ
อืมเส้นก้นขดหอยอีกแล้วกับเส้น
อ่าเส้นโค้งครับ
เส้นโค้งครับจริงๆแล้วเนี่ยพี่อาร์มว่าน่าจะสนุกยิ่งขึ้นนะครับถ้าแต่ละคนเนี่ยออกแบบทรงผมให้เพื่อนข้างๆ แล้วแข่งกันโอ
อืม้
แต่เสียดายสิครับพี่หมูเตรียมกระดาษมาแผ่นเดียวเอง
ใช่ครับ
อ่ะเส้นโค้งใช่ไหมครับ
วันนี้ผมมา ทอยอย่างเดียวเลยครับครับ
ครับผม
อ่าเป็นเส้นสปริงกับเส้นตรงครับ
เส้นสปริงอีกแล้วเหรอครับ
ครับผม
กับเส้นอะไรครับ
มา เส้นตรงครับ
อ่ะพี่อาร์มเติมให้เลยครับเป็นสามเส้นเลยครับ
ไปครับ ดูเป็นคนผมอยากโศกครับ
ครับ
เส้นสปริงกับเส้น ยึกยึกยือยือครับ
โอ้เส้นสปริงนี่สงสัยพี่หมูเนี่ยจะเป็นคนชอบดัดผมนะครับยึกยือเหรอครับ
ครับผม
อีกสักสองครั้งครับ
ได้ครับ
เสร็จแล้วครับพี่หมูเป็นยังไงบ้างครับทรงผมของพี่หมู แต่ก็เป็นไอเดียสนุกๆนะครับ
ใช่ครับ
ที่เราไม่สามารถที่จะ control ได้ครับว่าลวดลายอะไรจะออกมาจากการทอยเต๋าใช่ไหม
ใช่ครับ
ส่วนน้องๆคนไหนก็ตามนะครับที่วันนี้ออกแบบทรงผมให้กับเพื่อนๆเรียบร้อยแล้วแบบนี้ส่งแบบมาให้พี่อาร์มดูกันบ้างนะครับผ่านทาง เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช อาร์ตบ็อกซ์ทีวี แล้วกลับมาสนุกกันต่อฝึกศิลปะกันต่อกับพี่อาร์มได้ที่นี่ครับกับ Art Box กล่องนี้มีอะไรผ่านทางช่อง เอ แอล ที วี ช่องหมายเลขสี่ทีวีเรียนสนุกกันนะครับวันนี้พี่อาร์มกับพี่หมูไปก่อนนะครับบ๊ายบา
บ๊ายบายครับ
ย